สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวแนะนำนะครับ Stopper ตัวปรับเชือก ตัวรั้งเชือก ตัวเร่งสายเชือกนะครับ อันนี้เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ราคา 10 บาทนะครับ จริงๆมี สาม สีนะ สีแดง สีน้ำเงิน สีดำ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ง่ายมากแล้วก็ขายดีด้วยนะครับ ใช้ง่ายที่สุดแล้วก็ขายดีสุดแล้วก็ เอ่อ รั้งเชือกได้ดีเกือบที่สุดเลย เหนียวแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้สามรูตัวนี้มันใช้ยังไงนะครับ แล้วก็มันรั้งแบบไหนนะ มาดูกัน ตัวเนี้ยพอเราร้อยต้องร้อยลักษณะนี้เท่านั้นนะครับ ร้อยเชือกในลักษณะนี้เท่านั้นนะ ถ้าร้อยแบบอื่นมันจะรั้งได้ไม่ดีนะครับ เชือกมันมันมันไม่ไปเพราะว่านี่เชือกตรงนี้มันหักมันก็เลยไม่ไปนะครับ จะแข็งมากไม่ไปเลย แต่ถ้าเราจะปรับนะครับ เราก็จะหักมันนิดนึงให้เชือกตรงนี้มันตรง เชือกตรงนี้มันตรงเห็นไหมฮะ พอตรงแล้วทำไมครับรูดได้แล้วเห็นไหมครับ พอเราพอใจตรงไหนเราก็หักกลับอย่างนี้ เห็นไหมฮะ แข็งเลยนะครับ สมมุติว่าด้านนี้เป็นสมอบก แล้วด้านนี้เป็นด้านเต็นท์นะครับ ก็ลองมาปรับกัน คือดึงให้มันตึงก็คือหักตัวที่หักตัวที่หักตรงนี้ครับ ให้มันตรง แล้วเราจะรูดได้มันจะง่ายมากเลย นี่ครับแม้รูดได้แล้ว พอตึงได้ที่แล้วใช่ไหมครับ หักกลับนะครับ หักกลับแบบนี้เลย รั้งแล้วครับ แค่นี้เอง stop แล้ว แล้วก็ไม่ไม่เขาเรียกว่ามันแข็งแรงมาก ไม่หลุดเลยนะครับ ไม่หลุดง่ายๆเลยตัวนี้นะครับ แนะนำเลยครับ ตัวละ สิบ บาทนะครับ ตัวนี้ตัวอลูมิเนียมมี สาม สีนะครับ สีแดง สีดำ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ แนะนำเลยนะครับ